เกือบหลับแต่กลับมาได้
พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป ความฝัน จะไม่
ครับสวัสดีนะครับผมคุณที่ชอบคุณที่รักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับช่อง ติ๊ก ฟิชชิ่ง กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมพามาตกปลายังหมายคลอง ส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ด้วยกันที่หมายหัวสูบระบายน้ำนะครับผม ให้ดูสภาพหมายนะครับผม วันนี้ลงมาลงจุดเดิมนะครับผม ที่วันนั้นได้ไป2ตัวแล้วกด5ทีได้2นะครับผม หลุดไป2ขาด1นะครับผม หมายหัวสูบระบายน้ำ สุวรรณภูมินะคลองสุวรรณภูมินะ ก็พอดีว่างตรงนี้พอดีฮะ ก็เลยมาลงนะครับผมวันนี้ก็นักตกปลาค่อนข้างจะเยอะนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้มาเฝ้าถึงประมาณตี 5ก็กลับนะครับผม กับเหยื่อแป้งพิซซ่านะวันนี้ กับหัวเชื้อน้ำหวานเฮบูบอยแล้วก็เนยนมครีมของงวดก่อนเหลือนิดนึงนะครับผม ใช้อย่างประหยัด ก็ เกี่ยวด้วยแป้งพิซซ่านะวันนี้ร้อยมาลัยนะ โอเคครับผมก็ ลงเบ็ดไปโดยประมาณสัก บ่าย 3 โมงกว่าๆนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศตอนเย็นนะครับผมก็ มานั่งกินลูกชิ้นนะครับผม วันนี้ติดลูกชิ้นกับไก่ทอดมานะครับผม2อย่างนะวันนี้ ก็อยู่ยาวๆนะผมยันตี 5นะครับผม ตอนนี้ก็ลงเหยื่อไปไม้ที่2นะครับผมก็ยังเงียบอยู่นะ ก็ยังไม่เห็นมีใครได้ดึงนะครับผม แต่ก็มีนานาเขาก็ได้กันเหมือนกันนะวันนี้เห็นลงในกลุ่มอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราก็รอลุ้นจนช่วงคืนนะครับผม ว่าจะมีผลงานกันหรือเปล่านะฮะ ผมลองสลับทั้งตีใกล้แล้วก็ตีไกลนะครับผมสลับกันไปนะครับผม โอเคครับผมก็ ครับผมลูกชิ้นไข่ นกกระทา เกือบหลับครับนะแต่กลับมาได้ครับนี่ โอ้ สวายครับผม เกือบหลับแต่กลับมาได้ ไซส์ประมาณ 6-7 โลนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวลงไม้ต่อไปกันต่อฮะ โอเคครับผม โดนอีกแล้วครับผม กินตอนใกล้จะกลับแล้วนะ มาอีกหนึ่งตะกอครับผมคันเดิมครับนะ ตัวนี้ใหญ่กว่า นี่น่าจะไซส์ เกือบ8นะเนี่ย ลงไปแป๊บเดียวกินเลยฮะ นี่ครับนะ สวยๆ เดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันครับ ไม่ถึง8นะ แป๊บนึงนิ่งๆ7.2 ครับนั่นนะนี่ โอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อครับ ตัว3มาแล้วครับผม จะมี3เนาะ นี่ที่เกียรติช่างครับประมาณ3นะ นี่แล้วนะสวยๆ นี่ โอเคครับผมก็จะเก็บเบ็ดกลับแล้วฮะ รอเหยื่อใกล้หมดอีก3ไม้นะครับผม โอเคครับ ก็วันนี้ก็พอเพียงแค่นี้นะครับผมสำหรับคลิปในการตกปลาสวายคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับผม ก็ได้หมดเวลาลงไปที่เรียบร้อยแล้วก็ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเย็นของเมื่อวานจนถึงตี 5:30ของวันนี้นะครับผม แต่เหยื่อก็ยังไม่หมดนะฮะแต่ว่าหัวเชื้อก็หมดแล้วแล้วก็ผมพอแค่นี้นะครับผมก็ต้องไปทำงานต่อนะฮะ ปลาที่ได้ก็นี่ สวาย3ตัวนะครับผมนี่ ได้3ตัวครับผมวันนี้ ไซส์ก็ประมาณนี้ครับผม ไซส์ก็มี7โลแล้วก็5โลกว่านะครับผม ตัวหนึ่งก็น่าจะประมาณสัก3โลนะฮะไม่ได้ชั่งนะครับผม ก็ ปลาก็กินกันติดๆเลยนะครับผม เป็นไม้ที่ผมจะตีเป็นไม้สุดท้ายเพื่อจะกลับแล้วก็มาซัดเลยนะครับผม ก็ นั่งทั้งคืนไม่มีต่อเลยนะครับผมฝั่งนี้ค่อนข้างจะเงียบเลยนะฮะ ก็ผมก็ลุ้นช่วงน้ำเช้านะครับผมเพราะปลามันจะกินก็กินช่วงก่อนสว่างนะครับผม หรือสว่างแล้วหน่อยนึงนะครับผม ถ้าอยู่ต่อถ้าเติมเหยื่อมีหัวเชื้อก็อาจจะพอมีลุ้นได้อีกนะครับ แต่ก็พอเพียงแค่นี้แล้วครับผมก็พอได้กับข้าวหลายวันเลย ก็แจกๆกันมั่งนะครับผม ก็หมายหัวสูบระบายน้ำนี่ก็ ฮอตทุกปีนะครับผม ก็เดี๋ยวใกล้หมดฤดูกาลแล้วครับก็จะเป็นฤดูกาลตกปลานิลนะครับผม ก็ยังไงก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็จะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้วครับผมหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับผม ก็เนื่องจากติดธุระนะครับผม ช่วงนี้ก็รับชมคลิปปลาสวายไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปตกปลานิลมั่งอะไรบ้างนะครับผมปะปนกันไปนะฮะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอตัวลาไปยังหมายคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ